สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะสำหรับ Galaxy S25 Ultra หรือว่าในส่วนของตัวผู้ช่วยคนใหม่ของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นเลขาคู่ใจนะคะ วันนี้นะคะโมชิจะบอก trick ดีๆนะคะสำหรับเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้ที่ว่ามันมีความมหัศจรรย์มากๆเลยอยากจะแนะนำนะคะ ตัวนี้ค่ะ ในกรณีแบบเราอยากจะไปเที่ยวในสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะ แล้วเราไปเจอคลิปคลิปหนึ่งแล้วอยากจะสรุปในส่วนของตัวคลิปนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะใกล้ๆ สมมุติเราดูในส่วนของตัว YouTube นะคะ เราเข้า YouTube เราอยากจะไปเที่ยวสักประเทศญี่ปุ่นละกัน แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะท่องเที่ยวญี่ปุ่นปุ๊บเราเจอคลิปมาแล้ว เราก็copy ในส่วนของตัวลิงก์ตัวนี้นะคะ กดปุ่ม power ค้างตัวนี้ไว้ค่ะ มันจะเรียกเจ้า Gemini ขึ้นมาเลย เราก็วางเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ ช่วยสรุปวิดีโอตัวนี้หน่อย ในส่วนของตัวเจ้า Gemini นะคะ หรือว่า AI นะคะ ก็จะประมวลผลในส่วนของคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ นี่มันก็จะบอกเลยค่ะว่าวิดีโอตัวนี้ เป็นเกี่ยวกับการเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น มีที่ไหนอะไรยังไงบ้างต้องขึ้นรถที่ไหนอะไรยังไง ซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยจากวิดีโอครึ่งชั่วโมง แต่เราใช้ AI ในการประมวลผลเพียงแค่ไม่ถึง 10 วินาทีต้องบอกเลยว่าโคตรเจ๋งจ้ะตัวต่อมาสมมุติเราไปถึงประเทศญี่ปุ่นแล้ว เราอยากจะไปสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ เราไม่รู้เลยว่าเราต้องเดินทางไปยังไง มาดูค่ะ เราใช้เจ้า Gemini เหมือนเดิมเลย ใช้คำสั่งเสียงแค่กดปุ่มนี้ ช่วยหาสถานที่ใกล้เคียง 5 สถานที่แรกให้ฉันหน่อย เจ้า Gemini ก็อ๋อเจ้า Gemini ก็จะประมวลผลนะคะ นี่มันบอกมาเลยว่าไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง และเราอยากจะเก็บโน้ตตัวนี้เอาไว้ เราใช้คำสั่งเสียงข้ามโน้ตได้เลยค่ะ และช่วยบันทึกลงใน Samsung Note ในส่วนของ AI นะคะ ก็จะประมวลผลค่ะ สิ่งที่เราชอบเมื่อกี้ค่ะ ก็จะบันทึกลงในตัวโน้ตนะคะ ซึ่งมันสามารถข้ามแอปได้ ตรงนี้ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆ เราสามารถย้อนกลับเข้ามาดูใหม่ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ครับหยุด และที่สำคัญนะคะ เราเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเราไปเจอผู้คนมันต้องมีแบบว่าสถานที่แบบเยอะเขาเรียกว่าผู้คนพูดกันแล้วบางทีเราถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ วิธีการทำให้วิดีโอของเรา มัน มีแค่เสียงเราหรือมีแค่เสียงเพื่อนเราอะเป็นยังไง จากวิดีโอนะคะ อันนี้หนูยกตัวอย่างเป็นวิดีโอในตัว demo นะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของตัววิดีโออยู่แล้ว สมมุติเราขับรถหรือว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวหนึ่ง เราสามารถแก้ไขโดยการ ใช้ AI นะคะ ตัดเสียงรบกวนได้ด้วย ซึ่งสูงสุดถึง 6 เสียง เนี่ยค่ะ วิดีโอตัวนี้ก็เสียงแบบ
บรรยากาศดีมาก วันนี้อากาศเย็นสบาย
แต่เสียงลมเสียงคนเห็นไหมคะ
วันนี้เราจะมา หา
ได้ยินไหมคะซึ่งเสียงมันแบบดังมากๆเราสามารถ
เมนูหาของหวานกินกันนะคะ อยากกินอะไรดีทุกคนอยากกินอะไรอ่ะ
ตัดเสียงไปเลยจ้า
วันนี้รู้สึกว่าอยากจะกินเป็น
ตัดไปเลย
หมู
แล้วมันจะมีแค่
ปิ้งอ่ะ อยากกินหมูปิ้งแล้วก็อยากกินปลาหมึกย่างด้วยค่ะ
เราค่ะ
ตามล่าหาปลาหมึกย่างที่เยาวราชนะคะ
เห็นไหม เก๋ไหม ซึ่งมันเก๋มากๆ ตัวนี้จะบอกว่าโคตรเก๋เลย แล้วก็เราก็แค่กดบันทึกสำเนา ตัวนี้มันก็จะได้ในส่วนของวิดีโอแค่มีแค่เสียงเรา และมันตัดเสียงรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเสียงฝูงชน หรือว่าเสียงสิ่งแวดล้อม หรือว่าเสียงเพลง เสียงผู้คนใดๆก็ตามแต่ตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ และอีกเช่นเดียวกันค่ะที่โมชิอยากจะนำเสนออีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะ เป็น Best Face ค่ะ เขาใช้คำพูดว่ากล้องใครคนไหนรอด กล้องใครคนนั้นรอดนะ แต่ตัวเนี้ยรอดทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นกล้องใครอ่ะโมยกตัวอย่างในส่วนของรูปภาพจาก demo ละกันนะคะ นี่กรณีเขาถ่ายรูปมาแล้ว เห็นไหมคะ พี่คนนี้เขาปิดตาอยู่ค่ะ พี่คนนี้เขายิ้มแบบนี้เขาทำปากแบบนี้ อยากจะให้เขายิ้มและอยากให้เขาเปิดตา ง่าย ๆ ค่ะ เจอรูปแล้วใช่ไหมสไลด์ขึ้นเลยค่ะ แล้วไปที่ในส่วนของเลือกใบหน้าที่ดีที่สุด กดเข้ามาหนึ่งครั้ง ให้ AI จับภาพต้องบอกนะครับ ตัว Best Face เนี่ยค่ะ จับใบหน้าได้สูงสุดแค่ 5 ใบหน้านะคะ เห็นไหมคะ พี่เขาปิดตาอยู่ เราก็สามารถให้พี่เขาเปิดตาได้ เลิศเก๋เกิน ตัวนี้นะคะอ่ะปรับพี่คนนี้บ้าง ให้ทำปากจูเออเห็นไหมล่ะอ่ะพี่คนนี้ให้ปิดปากเออเก๋มากตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น ฟีเจอร์ของตัว AI ที่มาพร้อมกับรุ่น Galaxy S25 และมันดีมากๆเลยตอนนี้นะคะ เปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ รีบมาจับจองกันนะครับ ร้านผมนะครับอยู่ที่ Samsung Big C ภูเก็ตนะครับ มาได้เลยนะครับมัดจำของเพียงแค่ 2,000 เองนะครับ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอัปเกรดความจุนะครับ ลูกค้าจอง 512 ลูกค้าได้เครื่องสูงสุด1เทราไบต์เลย ต้องบอกว่าโปรปังมากๆเลย และที่สำคัญลูกค้าที่มีโค้ด h i g h l i g h t นะครับ จะได้ในส่วนของประกันจอแตกฟรี 1 ปีนะครับ และถ้าลูกค้ามีเครื่องเก่าสามารถนำมาแลกรับแลกส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาทเลยทีเดียว ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีครับ